สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนครับผม มาพบกับบ่าวขุนหนุ่มโรงงานลูกอีสานพลัดถิ่นอีกเช่นเคยนะครับ มื้อนี้หลังจากบ่าวขุนไปเก็บกระเทียมป่านะพี่น้อง ซึ่งกระเทียมป่านี่ก็สามารถเฮ็ดได้หลากหลายเมนูนะ บ่ว่าจะเป็นผัดน้ำมันหอย เอามาดอง เอามาคั้นส้ม หรือว่ากินสดก็ได้นะครับผม แต่ว่ามื้อนี้บ่าวขุนสิมาเฮ็ดเมนูคั้นส้มครับผม คั้นส้มกระเทียมป่าให้เบิ่งว่ามันสิแซ่บขนาดไหนเวลาเราเฮ็ดเสร็จแล้วนะครับผม เดี๋ยวมาเบิ่งวิธีการเฮ็ดเลยครับ อุปกรณ์ก็บ่ยากนะครับผม ก็สิมีแค่ใบกระเทียมป่าที่บ่าวขุนล้างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็สิมีเกลือนะครับ เกลือเม็ดใหญ่เอามาคั้นนะครับผม เอามาคั้นให้มันกลิ่นฉุนมันออกนะครับผม แล้วก็สิมีเกลือเม็ดเล็กๆนะครับผม ขั้นแรกเราก็ใส่เกลือเม็ดใหญ่นะครับ
ประมาณ 1 ช้อนโต๊ะ
ประมาณ 1 ช้อนโต๊ะกันว่า เสร็จแล้วเราก็จะคั้นนะครับผม อันนี้เราจะคั้นเพื่อจะให้กลิ่นมันเขียวมันออกนะครับพี่น้อง เราจะให้มันเข้าไปในกระเทียมป่าครับ รสชาติความเค็มนะครับ เดี๋ยวรอแป๊บนึงให้แม่บ้านเพิ่นคั้นเสร็จนะครับ เดี๋ยวจะมีขั้นตอนต่อไปนะครับผม ตอนนี้แม่บ้านเพิ่นก็คั้นสองรอบนะครับผม แล้วก็ล้างออกเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวตอนนี้ก็จะใส่เกลือนะครับ สายตานะครับพี่น้อง ก็ประมาณนี้นะครับผม ก็บ่หลายบ่น้อยนะครับ
1 ช้อนโต๊ะ
โอเคครับ เสร็จแล้วก็เป็นการคั้นนะครับผม การคั้นให้มันเข้ากันแล้วก็ผู้ใดอยากได้แบบว่านัวนะครับผม ก็ใส่ผงนัวเข้าไปนะครับ หรือว่าชูรสนั่นเองนะครับ
นิดเดียว
บ่ต้องใส่หลายเลยพี่น้อง ช้อนเดียวพอครับ
ไม่ถึง
เสร็จแล้วก็สิขยำขยำให้มันเข้ากันนะพี่น้อง ผู้ใดอยากชิมมันก็ชิมได้นะครับผม ถ้าผู้ใดมั่นใจก็บ่ต้องชิมก็ได้นะครับ เพราะว่าอันนี้มันสามารถกินได้เลยนะครับผม สีสวยน่าทานนะครับ กลิ่นเตะจมูกเลยพี่น้อง เตะดังทวนๆเลย ปานกินกระเทียมของแท้นะครับ หลังจากคั้นเสร็จเรียบร้อยนะครับผมก็ใส่ภาชนะที่เตรียมไว้นะครับ ใส่ลงไปเลย นี่บ่าวขุนเตรียมน้ำซาวข้าวแล้วพี่น้อง ถ้าบ่มีน้ำซาวข้าวก็เอาต้มน้ำอุ่นก็ได้นะครับผมก็ได้คือกันครับแม่บ้านเพิ่นใส่เรียบร้อยนะครับ นี่ก็จะเป็นน้ำซาวข้าวนะครับ ที่แม่บ้านเพิ่นนึ่งข้าวมาเช้าเทลงไปครับ
พอท่วม
พอท่วมผักนะครับพี่น้องประมาณนี้นะครับผม เสร็จแล้วก็ปิดฝาเรียบร้อยนะครับ บ่าวขุนปิดฝาเรียบร้อยพี่น้อง อุปสรรคสำหรับคนไทยไกลบ้านนะว่า อุปสรรคในการคั้นส้มผักนะครับผมในเมืองนอกก็คือ อากาศที่นี่มันบ่ร้อนนะครับผมก็สิใช้เวลาโดนจักหน่อย แต่ว่าบ่าวขุนก็บ่มีปัญหาเพราะว่าบ่าวขุนใช้เตานะครับผม เตาไฟนะครับความร้อนก็มีหมดมื้อหมดคืนครับพี่น้องก็บ่ต้องย้านประมาณ 2-3 มื้อก็ได้กินนะครับ นี่ก็เป็นข้าวแตนที่แม่บ้านเพิ่นตากไว้นะครับพี่น้อง เดี๋ยวบ่าวขุนที่ไว้ข้างบนนะครับ สูงๆหมดครับผมสูงกว่าหมู่ใกล้ๆท่อความร้อนนะครับก็ประมาณ 2-3 มื้อก็ได้กินนะครับพี่น้อง นี่ครับผมเสร็จเรียบร้อยนะครับ คั้นส้มกระเทียมป่าพี่น้องเรียบร้อยแล้วนะครับผม เดี๋ยวรอประมาณ 2-3 วันนะครับ เดี๋ยวมาลองมองว่ามันจะเป็นบ่ครับ